สกอตแลนด์เนี่ยเป็นที่ที่แบบ Whiskey ดังมาก โอ้ ใหญ่จริง
ที่เราที่เราผึ้งหวานๆไม่เกี่ยวกับผลไม้
เดี๋ยวอ้วก ไปไปรีบไปหน่อยนะครับ ไป Whiskey นัดเขาไว้บ่ายสองที่บ่ายสองละใครจะมา Whiskey ก็ต้องจองเหมือนกันนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปไปไป เขาบอกว่าสกอตแลนด์เนี่ยเป็นที่ที่แบบ Whiskey ดังมาก
ใช่ใช่ซอส Whiskey ไงเออระดับโลกเลย
เออ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดูโรงงาน Whiskey นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆราคาที่ในการเข้าชมนะครับ ก็จะมีหลายราคามากๆ ยกตัวอย่าง อันนี้โก แบบโกก็จะสามสิบสอง ถ้าแบบ silver ก็จะแบบสิบเก้าปอนด์ อ่า ถามว่ามันต่างกันยังไงก็คือแบบโกเขาจะให้เราชิมห้าแก้วครับห้าช็อต แต่แบบ silver เขาให้ชิมช็อตเดียวนะ แต่ว่าดูโรงงานก็คือดูเหมือนกัน ทั้งหมดมันก็คนละ สิบเจ็ด ปอนด์เพราะเรามี student ไอ ดี นะครับ สิบเจ็ด ปอนด์ อ่าพร้อมไหมหนุ่มๆพร้อมไหม Scotch Whisky Experience เยอะ แม่งเป็นคล้ายๆสวนสนุกเลย เราก็เข้าไปนั่งดูวิธีทำ Whiskey ใช่ไหม
ใช่ เป็นแบบ simulation มันดูสนุกอยู่นะ แต่ว่าก็
แต่ว่าไม่
อืม
โคตรน่าเบื่อ part นี้ไม่ไม่ไม่ recommend นะครับ ไม่ต้องมาก็ได้เออ
เออแต่ก็ก็เป็นเป็นกิมมิคของเขา
เออ เป็นกิมมิคก็คือเป็นมันเขาห้ามถ่ายวิดีโอด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะแล้วก็นั่นแหละ
ก็
แล้วเดี๋ยวเราไปชิม Whiskey กันตอนนี้ที่นี่ใช่ใช่ใช่
ข้างบนครับใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกอีก
รออีกสองคนมา
รออีกคันหนึ่งก่อน เพราะเราต้องแยกกันเป็นสามสองเพราะว่า
อ่ามันนั่งได้แค่สองแต่ไปชิม Whiskey กัน เอออันนี้คืออะไรมาแนะนำหน่อย
นี่ครับเขาให้เป็นใบแบบที่เป็นหลาย ๆ area ของที่ผลิต Whiskey นะครับเขาว่าให้เราแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายก็ได้
เดี๋ยวให้ต่อเดี๋ยวให้ต่อ
เออ อ่า อันนี้คือเราจะมาชิม Whiskey กันนะครับ เขาให้เราเลือกว่าจะชิมอันไหน เรามีแบบ Whiskey จากห้าห้า region ตรงนี้เขาให้เราเลือกว่าไหน เออ เรามาลองไอซ์แลนด์ เราคนละอันเลยเปล่า
เออเราคนอันแล้ว
เออ
เออสวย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 
คนละอันเลยนะครับ อ่า คนละอันเลย Whiskey มันมีอยู่ห้าแบบจากห้า
ห้าห้าแบบภูมิภาค
ห้า ห้าภูมิภาคเออเราอยากได้ภูมิภาคไหน
ใช่ใช่ ถ้าถ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น
เราก็เอาแก้วไปวางไว้ตรงสี
single malt
เออใช่ไหมเขาก็มาเติมให้เราอ่ากำลังดีกำลังดี
กำลังดีป่ะกำลังดีเออ
กำลังดี เชดอันนี้เป็นคอลเลกชันที่เจ๋งที่สุดในสกอตแลนด์นะครับ
นี่ แล้วมันจะแดกไปเยอะขนาดไหนกลิ่นมันยังเที่ยวเหมือนเดิม
นี่ของดีของดี ของดี โอ้ ใหญ่จริง
ไม่กินเลย
คอลเลกชันคอลเลกชัน Whiskey อืมเขาบอกว่าให้ถืออย่างนี้นะครับ วิธีกิน Whiskey
Been in cask for. The longer it's in those casks, the more of that colour it's going to draw. Second thing,
อ่าเขาให้ดูสี ว่ามัน reflect กับ light ยังไง ให้คนนะ ครับ
You'll see a little line form around the middle of the glass. These are your legs.
อ่าก็คือเขาจะให้มองขาขาเหมือนมองขาไวน์ครับเป็นมองขา Whiskey แทน ก็คือถ้าเกิดขาย้อยลงมาเยอะๆเนี่ยแสดงว่ามันค่อนข้างแรง Whiskey แรงนะ
Don't think I'm come away. Now go back and do the exact same thing again. All the way in.
เชี่ยจะอ้วก
Your palate.
ยังไงวะ
เขาบอกให้อ้าปากนิดนึง แล้วมันก็หายใจเข้าช้าๆลองดู
It does work. You'll be like, sorry, one second. And they'll be like, what are you doing? Like, Scotland, we don't say cheers. We say in Scots Gaelic, we say
ยังไงวะกูจะอ้วกเหมือนเดิม Let's go.
Slowly forty percent alcohol. It can be more than that as well. It can go all the way.
มันเป็นไงวะ
Feel it here. Find those linger
แรงๆอยู่เฮ้ยแต่ว่าอร่อยเว้ย
อร่อยเหรอ
วานิลลาวานิลลา
ฮะ
วานิลลาวานิลลาดี
วานิลาเหรอวะ เทคนิคคืออะไรนะโอ้ย
อ่ะ step แรกคือ
When you do the next time you taste a whiskey at home,
จิบเล็กๆนะ step สองก็คืออมไว้ในปากแล้วก็ move it around ใช้ลิ้น
ใช้ลิ้น
ถ้ามัน move around
swirl
เอออะไรงั้นอะ
พ่ออยู่
อมไปนานอยู่อะมันเริ่มซ่าใช่ไหมรอจนถึงความซ่านั้นอะมันหายไป
อ่า
พอมันหายไปอะมันคือ get ปะ
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันจะรสชาติมันจะดีขึ้นใช่ไหมถ้ากินวิธีนี้
ลองดูดิ
อ่าไป
น้ำลายเลยมึงเยี่ยมาก หมดเลย มึงแย่มากอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงมึงยังไม่มึงยังไม่แดกเลยเหี้ย
หน้ามึงแย่มากอะ
มึงมัน light เห็นปะเบากูยังกูมันสีมันแบบทองทอง golden ของมึงแบบเขาเรียกว่า
เข้มกว่าใช่ไหม
straw color
สีไม่เท่ากันแล้วมันทำไมวะ
คือถ้าเกิดว่ามันทองกว่าคือแบบเหมือนว่ามันมันโดนแบบ barrel เยอะกว่าโดน the wood age more
อ๋อมันโดน wood มากกว่าตอนหมักเออ
อะไรอย่างเงี้ย ว่าอะไรประมาณเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่รสชาติเหมือนแบบมันจะไม่ไหม้นิดนึงเว้ยเวลามึงแดกลองวะ
สลับปะ
มันมันใช้แบบมันใช้ charcoal ในการหมักหรืออะไรทุกอย่างวะลองดิ
นมนม เหี้ยอยู่
เชี่ยปะ
มันมีความแตกต่างไง
ของมึงอร่อยกว่า
พูดยากครับมึงมันมีมันมี character ที่แบบ น่าสนใจอะที่เป็นแบบความความ
อ่าใช่
smoke ของของตัวตัวไม้
เออมันมีมี smoke เออของมึงอ่ะเป็น
เออเป็นควัน น้ำผึ้งหวานๆมีแบบผลไม้นิดนึง
อ๋อเออ
หน้าแต่ละคนนี่แย่มากเลยนะ
คือมันแห้งอยู่เว้ย
เออได้กินแล้วมันหลอนเนาะ
ได้กลิ่นแล้วมันมันจะอ้วก
ได้กินแล้วมันหลอน
นั่งพักกันก่อน
เชี่ยกูเกลียด Whiskey อยู่แล้วเมื่อไหร่ที่นี่กูเกลียดกว่าเดิม
ถึงกับซุดถึงกับซุดแก้วเดียว เชื่อกูว่าต้องน้ำเปล่าว่ะ
กูบอกว่าดีมากที่เราไม่เอาสี่แก้วอะ
โอ้โห เออ นั่นแหละครับ ก็ดีนะครับ ก็มาที่นี่เป็น Scott Experience มาดูวิธีทำมาชิมวิธีแล้วมาดูพวกแบบ
สี่แก้ว เราเตรียมมาให้กูก่อนตรงนี้ยกมือไหว้เลย
พวกแกลเลอรี่เขาบอกว่าแกลเลอรี่ที่นี่เมื่อกี้ที่เราเข้าไปกันมันเป็นแกลเลอรี่ที่
พี่พอพี่ ยกมือไหว้เลยอะ
เยอะที่สุด ของ
แต่ไม่เหลือเชื่อบ้าง
Whiskey สกอตนะครับ ก็ สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ
ครับ
ทัวร์นี้จบแล้ว
มันมัน small ไป
ไม่อยากกินละ
get more subtle ป่ะ แต่ละคนหนุ่มๆทุกคนซุดเลยเจอแก้วเลยแล้วนั่งนั่งพักเลยพักฟื้นเลย
สวัสดีครับล็อก แก้วเดียวจอดกูบอกเลย
Welcome ทุกคนจอด
แก้วเดียวจอด
Welcome to Scotland นี่
เชี่ยไม่ไหวว่ะ สุดท้ายนะครับ แก้วที่เราลองเขาเขาก็ให้กลับบ้านนะครับที่เรากินกินหมดปุ๊บเขาก็ให้กล่องใส่กลับบ้านคุ้มไหมก็ควรจะมานะไหนมาสกอตแลนด์ก็ต้องเป็นกิมมิกนิดนึงก็มา ลองกันดู จบแล้ววันนี้ทัวร์ Whiskey ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ อันนี้ก่อน อันนี้คืออะไรวะ ได้มาจาก Whiskey เมื่อกี้
กระดาษมีกลิ่น
กินอะไร
ใช่เขาบอกว่ามันมีห้าภูมิภาคในสกอตแลนด์ที่ทำแบบ Whiskey มันจะมี characteristic ของของแต่ละภาค region ไม่เหมือนกัน
อ่าที่ Whiskey ที่มันจะไม่เหมือนกันใช่
ใช่แล้วอันนี้ก็คือเป็นใบที่แบบว่าเขาให้เราแบบลองดม
ใช่ความจริง
แบบแต่แต่ละ section ดู
ถูๆแล้วก็ดมได้ว่ากลิ่นของ
ถูๆดมแล้ว
Whiskey แต่ละ region มันจะเป็นยังไง
มันจะประมาณไหน ถ้าถามว่าเหมือนเปล่า
ของจริงเหรอ
เออ
แหยงกูบอกเลยกลิ่นกูไม่รู้แล้วแหยงดมแล้วก็เลือกว่าเราจะชิมอันไหนนะครับ
ใช่ คือเมื่อกี้ของเราเราไปสี่เขาแบบเราเราเราไปแบบ
เออเราไปกันห้าคน
silver tour เขาให้เราเลือก
อันเดียวชิมอันเดียว
เกือบแค่แค่หนึ่ง region
แต่เรามีห้าคนก็เลยเลือกคนละอันแล้วเลยมาลองกันก็สามารถเอฟเฟกต์หน่อย
เลือกคนละอัน ไม่มัน
Whiskey เป็นไง Whiskey เป็นไง
แต่ละคนถ้าก็ก็ถ้าเกิดว่าคนมาก็
เออ ก็น่าลองอ่ะน่าลองแนะนำเออแนะนำสนุกบอกว่าเป็น experience ที่ดี
แนะนำให้มาก็ก็สนุกดี ใช่
เออ
ถ้าไม่เคยกินก็แก้วเดียวพอ อย่าไปทะลึ่งสี่ห้าแก้วไม่
อย่าไปอย่าไป go อย่าไป go
ไม่ไม่ไม่ไหวครับ
แนะนำแบบ silver เลย
ใช่ silver หรูๆ
ความจริง silver ยังกินไม่หมดเลย ไม่ไหว
ถ้าถ้าเกิดมันมีบอลก็เอาบอลแหละแต่ว่าตอนนี้เราพักกาแฟก่อนครับ
ไม่ไหว
coffee break ก่อน
เออ ล้างปากก่อน Whiskey อันนี้หกพันนะครับ ขวดนี้หกพันปอนด์สองแสนกว่าบาท มันจะอร่อยขนาดไหนเชียววะ โอ้ Black Label มีขวดเล็กขนาดนี้ด้วยครับ
ระดับคุณเนี่ยแค่นี้พอหรอก
โห
กินอ่ะเนาะระดับคุณอ่ะ
สักขวดไหม
กดเองเหรอ
เอ้ย โอเค แล้ววันนี้ก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกลาสโกกันต่อ See you next clip อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ให้ช่อง Mister Phoops ด้วยนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย